สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีแฟนคลับเอฟซี มื้อนี้จารย์หลอยได้พามาป่ามันนะครับ คิดพ้อสมัยเป็นเด็กน้อยพี่น้องนะครับ คิดฮอดสมัยเป็นเด็กน้อยครับ ว่าสิมาเบิ่งอันป่ามัน ว่าเพิ่นสิขุดมันนะครับ แต่ว่าบัดมาเห็นบักหวดพี่น้อง บักหวดสุกยามนี้นะครับพี่น้อง บักหวดสุก จารย์หลอยก็เลยว่าสิพาพี่น้องเฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่งครับมื้อนี้ บักหวด แต่ยังเป็นเด็กน้อยคิดพ้อ มันมีบักหวดพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง นี่บักหวดสุกครับพี่น้องครับ ผู้ใดเกิดทันแน่ ผู้ใดเคยเก็บแน่จังซี่นะครับพี่น้อง บักหวด บักหวดในต้นบักหวดเนี่ยนะครับ เดี๋ยวขอหักก่อนนะครับ ช่วงนี้กำลังเป็นหน้าบักหวด หน้าคล้องกะปอมนะครับ หาจักจั่น หาดอกกระเจียวจักหน่อยนะครับ แต่ว่าตอนนี้บักหวดสุกแล้ว หักก่อน นี่ได้แล้วครับ นี่คือบักหวดนะครับพี่น้อง ใส่อีกละบาดนี่ ว่างั้นเห็นหลายต้นอยู่ มาเฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่งครับ เก็บบักหวดนำกันพี่น้อง คิดพ้อสมัยตอนเป็นเด็กน้อยครับ บักหวดนี่ โอ้ย สุดยอดเลย กินแซ่บ กินแซ่บ ใส่ละอีกต้นหนึ่งวันนี้ นี่ นี่ เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว บักหวด บักหวด ผู้ใดเกิดทันรุ่นนี้แน่ ยุคนี้แน่ พี่น้องเอ้ยนะครับนี่ บักหวดน้อย บ่แม่นบักหวดข่าเด้อพี่น้อง บักหวดธรรมดานี่ นี่ครับ อื้อหือ หวาน หวาน นี่ครับ หวาน หวานพี่น้อง หวาน บักหวดป่า รอเบิ่งไฮ่มัน เพิ่นว่าสิมาขุดมันว่าซั่น นี่ต้นหนึ่งสุกบ่ทันคัก ว่าสิมาขุดมันพี่น้อง บัดมาเห็นบักหวด สุกหลายต้นอยู่ ต้นนี้บ่ทันสุกปานใด ปล่อยไว้ให้คนอื่นมาเก็บ หวาน หวานพี่น้อง หวาน หลายต้นอยู่พุ้นครับพุ้น มีต้นหนึ่ง คิดพ้อสมัยเป็นเด็กน้อยหาเลี้ยงควายพี่น้อง ช่วงนี้ต้อง คันเป็นนักเรียนเนาะ ช่วงนี้ก็คือว่าช่วงสอบ สอบก่อนสิฮอดสงกรานต์ บัดนี้ฮอดเที่ยง สอบฮอดเที่ยงแล้วปุ๊บ ครูก็สิปล่อยให้กลับบ้านนะครับ สิได้กลับบ้านเที่ยงเด้ ตอนช่วงสอบนี่ สอบแล้วครูก็สิปล่อยกลับบ้านเที่ยง กลับบ้านก็สิมาแล่นหาบักหวดจังซี่ล่ะครับ ตั้งแต่ข้าเป็นนักเรียนนะครับ โอ้ เห็นบรรยากาศแล้วย้อนยุคไปตอนที่จารย์หลอยเป็นเด็กน้อยนะครับ <coughs> นี่ครับต้นหนึ่ง โอ้ ลมลมลม ป่ามันพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งมัน เพิ่นว่าสิขุดมันว่าซั่นนะครับ ช่วงนี้มันกำลังสิเร่งขุดให้มันแล้ว เพราะว่าอีกจักหน่อยฝนมาก็สิได้ปลูกใหม่ นี่ครับพี่น้องครับ ต้นหนึ่งครับ เก็บบักหวดป่า นี่ โอ้ พวกนี้ก็งามพี่น้อง มีแต่หน่วยตรงๆ ครับ บักหวดป่าครับพี่น้องครับ มันบักหวดบ้านเด้ครับ บักหวดป่านะครับพี่น้อง นี่ ไปเบิ่งอีกบัดนี้ ลม เมื่อวานนี่แดดครับ มื้อนี้ข้างในมีลมมื้อนี้ บ่ฮ้อนปานใด ว่าสิไปเล่นน้ำโขงนะครับ ว่าสิไปเล่นน้ำโขงก็บ่ทันได้ไป โอ้ นี่ต้นหนึ่งเห็นอีกแล้วพี่น้อง มะหวด มะหวด มาเด้อครับ มากินมะหวดนำกันเด้อครับเด้อ นี่ครับพี่น้อง อีกต้นหนึ่งครับ เห็นแล้วนี่ อู้ ต้นนี้แฮงเป็นกำๆ อยู่ครับพี่น้อง นี่แหล่ๆ นี่ แหล่ๆ นี่กินแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย หวานหวานหวาน เก็บไปหลายๆ ก่อนพี่น้อง โอ้น่ะ มีแต่หน่วยงามๆ บักหวด สุดยอดเลย สุดยอดเลย หวด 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 มะหวดป่า นี่ ถ่ายรูปไปนำ คิดพ้อแต่เป็นเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย คักขนาดเลยครับนี่ คันได้มาหาอันกินบักหวดนำป่าเนี่ย สมัยแต่กี้หากินขนมบ่มีดอกพี่น้อง หายากนะครับ โอ้ย หมุนเข้ามาลายตาเด้ นี่ต้นหนึ่ง โอ้ หัก หักงามันไป นี่ครับพี่น้องครับ นี่ต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็บ่ทันสุกปานใด อ้าว บ่หักดอกต้นนี้ เอาไว้เพิ่นสุกซะ เอาไว้ยามเขามาขุดมัน พวกเขาได้กิน กินแทนขนม กินแทนของหวาน สมัยแต่เป็นเด็กน้อยพี่น้องครับ ต้นนี้ก็หวาน นี่ครับในมัน บักหวด บักหวด แต่สมัยเป็นเด็กน้อยมักหลาย ปราสาทแดงนั่นหน่วยกำๆ นะพี่น้อง อู้ คัก หน่วยดำๆ นะครับพี่น้อง มันสิออกซ้ำๆ จักหน่อย แฮงหวานแฮงตัวนั้น นี่ต้นหนึ่งพี่น้อง พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้ว หกแหน่จักหน่อยพี่น้องครับ เอ้ย ต้นนี้ก็สุกบ่หลาย มันไล่ๆ กันสุกครับช่วงนี้ครับ จักหน่อยก็จักจั่นฮ้องนะครับ จักจั่นของป่าก็สิมีซุมหน่อไม้ ดอกกระเจียว คันฝนตกมาก็สิมีอึ่งนะครับ มีอึ่งมีเขียด ต้นนี้ฝาด ต้นนี้สุกบ่ทันคัก ต้นนี้ฝาดพี่น้องครับ โอ้ อยากได้หน่วยกำๆ หน่วยแดงๆ ก็คักกันนะพี่น้อง ก็สิคัก ต้นบักหวดก็หลาย แต่ว่ามันยังดิบอยู่พี่น้องพุ้นนะ หนึ่ง สอง สาม อันนี้บ่ทันสุกคักปานใดพี่น้อง ยังเป็นดิบๆ อยู่ โอ้ ลมดีพี่น้องครับ มื้อนี้ลมดีครับ ลมแฮงดีครับ ได้บักหวดแล้ว เสียเมือให้หลานนำ เอาเมือต้อนหลาน หลานน้อย เด็กน้อยเขากินเป็นหมดบ่ซุมื้อนี่นะครับ ตะกี้นี่ โอ้ย ผู้เฒ่าเอามาต้อนนี่ดีใจหลายนะครับ ซุมื้อนี่เขากินเป็นสมบูรณ์เด็กน้อยก็ดีนะครับ อ่ะ คือสิเบิดแล้วล่ะ มันใกล้ทาง ผู้ใดมาผู้ใดก็เห็นนะครับ ส่วนมากก็สิมีแต่หน่วยเขียวๆ นะครับ ช่วงนี้คือว่ามันบ่ทันได้สุกคักปานใดนะครับ โอ้ย โอ้ เสียงรถอีแตนผู้ใดมาเนาะ ไฮ่มันก็อยู่ติดถนนใหญ่นี่แหละพี่น้องนะครับ ใส่ละทางข่อยเข้ามาว่าหั่น เข้าได้ออกบ่ได้ล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ เข้าได้ออกบ่ได้ นี่ครับ ติดถนนใหญ่เลย ขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านมา มาเห็นพอดีครับ บักหวดกำลังสุกงามๆ พี่น้อง แน่ รถมอเตอร์ไซค์คู่ใจจารย์หลอยครับ วัยรุ่น 90 นะครับ วัยรุ่น 90 เนี่ยนะครับ รถคู่ใจนะครับ เพราะว่าบ่มีรถมอเตอร์ไซค์ขี่ ก็เลยเอาจังซี่ล่ะ คันรถเวฟรถหยังก็เอาไว้ผู้เฒ่าใช้ จารย์หลอยก็มาใช้ตัวนี้นะครับ โอ้ย ปวดแขน อ่ะ ตัวนั้นดำๆ นี่ซ้ำๆ นี่พี่น้อง ว่าจะไปต้อนหลาน สิกินเบิดก่อนหลานซะเนาะ <laughs> เดี๋ยวขี่รถมอเตอร์ไซค์เลาะไปเรื่อย เพื่อสิฮอดเฮือนนี่สิมีหลายต้นอยู่ คิดว่านะครับ มันอยู่ติดป่ามันนะครับ โอ้ รถผู้ใดคืองามจัง ทีรีทีรีมาแล้ว สวยๆ อีแตน อีแตน อยู่ทางนี่คือสิบ่มีดอกเนาะ คันอยู่ใกล้ทางนี่บ่ทันเขาเจ้าพี่น้อง คนนี่เขาเจ้าก็จอดรถเอา คือจารย์หลอยนี่ล่ะ อู้ ต้นนี่ อู้ เดี๋ยวแล้วสุดท้าย สุดท้าย ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปพี่น้อง อู้ คืองามแต่ต้นนี่ ย่างเล่นไปเล่นมาพ้ออีหลีอะ ถ่ายคลิปต้นนี่สุกคักพี่น้อง โอ้ นี่ ถ่ายคลิปต้นนี้พี่น้องเอ้ย เอาใบออกก่อนนะ โอ้ย มันเป็นตาเหี่ยแท้ นี่ครับพี่น้องครับ ปื๊ดโต แหล่บักอย่างงามเลยพี่น้องเอ้ย นี่มันจะเป็นสุกคักกันแนวนี่ คือพอแต่เป็นเด็กน้อยเนาะ แล่นลัดกัน แล่นไล่กันพี่น้อง อู้ หวานหวาน ต้นนี่หวาน ต้นนี่หวานแฮงพี่น้อง อื้อหือ หวานกว่าหมู่เลยต้นนี้ หากลับไปฝากหลานก่อน โอ้ ฝนต้นหนึ่ง เอา ถ่ายคลิป ถ่ายคลิป พ่อมันนี่แล้ว มาหวด มาหวด นี่ ตัวหนึ่ง นี่พวกหนึ่ง โอ้ อยู่ไกลทางยังมีคนบ่เห็นอยู่ โอ้ ตัวนี้ก็ใหญ่กันพี่น้อง นี่ นี่ เอา พอละละ พอละละ เอาแล้ว เอาแล้ว ได้หลายแล้ว พอแล้ว คลิปนี้ขออนุญาตบาดคำพาพี่น้องมาเก็บบักหวด ว่าสิออกมาเบิ่งไฮ่มัน บัดมาเห็นบักหวดก็เลยเฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่งเลยนะครับ บักหวดครับ คิดพ้อสมัยแต่เป็นเด็กน้อยครับ บักหวดหวานๆ นะพี่น้องเด้อ เอา คลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละพี่น้อง ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว บักหวด บักหวด คาแข้ว